เดี๋ยวนี้คำนวณภาษีที่ดินเองได้แล้วนะ แค่มีแอป smartlands ก็คำนวณภาษีเองได้ง่ายๆที่บ้าน ขั้นแรก เข้าแอป smartlands กดไปที่เมนูคำนวณภาษีอากร และกดเริ่มต้นคำนวณค่าใช้จ่าย ต่อมาเป็นการเลือกประเภท 1. เลือกประเภทการจดทะเบียน 2. เลือกประเภทเอกสารสิทธิ์ 3. เลือกประเภทบุคคล กดถัดไป ต่อมาเป็นการใส่ราคาทุนทรัพย์ ราคาที่ตกลงซื้อขาย หรือให้ที่ดิน กรณีให้โดยไม่มีค่าตอบแทน หรือโอนมรดกโดยไม่มีค่าตอบแทน กรุณาใส่ราคาทุนทรัพย์เป็น0 บาท และจำนวนเอกสารสิทธิ์ในการจดทะเบียน หากต้องการคำนวณค่าใช้จ่ายในการโอนมากกว่า 1 แปลง ให้เพิ่มจำนวนแปลงตามต้องการ กดถัดไป ต่อมาเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ ใส่จำนวนผู้ถือกรรมสิทธิ์เจ้าของที่ดิน จำนวนผู้ถือกรรมสิทธิ์ ถ้ามีชื่อคนเดียว บุคคลนั้นมีหน้าที่เสียภาษีในนามส่วนตัว ถ้ามีชื่อหลายคนในทางภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จะถือว่าทุกคนเป็นเจ้าของร่วม ถ้าเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ ที่เป็นการค้า หรือหากำไรซึ่งประกอบกิจการในรูปแบบบุคคลธรรมดา ให้ติ๊กที่มุ่งค้ากำไร กดถัดไป ต่อมาเป็นการใส่ราคาประเมิน ใส่จำนวนเนื้อที่ กรอกข้อมูลจำนวนที่เป็นไร่ งาน ตารางวา และใส่ราคาประเมิน ราคาประเมินคือ ราคาทรัพย์สินที่ต้องการโอน ซึ่งประเมินโดยกรมธนารักษ์ หากไม่ทราบ กดปุ่มตรวจสอบราคาประเมินจากกรมธนารักษ์ นี่คือเว็บของกรมธนารักษ์สำหรับคนที่ไม่ทราบราคาประเมิน ให้กดที่ 3 แถบ เลือกเมนู เลขที่โฉนด และกรอกรายละเอียดเพื่อค้นหาราคาประเมินของคุณ ต่อมาเป็นหน้าผลลัพธ์ จะมีราคาประเมิน เมื่อทราบราคาประเมินแล้ว ให้นำราคาประเมินของคุณที่ค้นหา มากรอกลงที่ช่องราคาประเมิน กดถัดไป ต่อมาเป็นจำนวนครั้งการได้มา ใส่จำนวนครั้งการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือห้องชุดว่าได้มากี่ครั้ง จำนวนครั้งการได้มา หรือจำนวนการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ ความหมายง่ายๆ มันคือการนับว่าคุณได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นมาอย่างไร และนับเป็นกี่ครั้ง ซึ่งจะส่งผลตรงต่อการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นการเหมา ตอนคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองค่ะ นับเป็นหนึ่งครั้ง หากคุณได้มาพร้อมกันในคราวเดียว อย่างเช่น ซื้อที่ดินหนึ่งแปลง และได้รับมรดกในคราวเดียว นับเป็นหนึ่งครั้ง ต่อมาเป็นการกรอกวันที่ได้มา กรอกข้อมูลวันที่ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน หรือบ้าน ตรวจสอบวันที่ได้มาได้จากด้านหลังเอกสารสิทธิ์ และประเภทการได้มา เลือกว่าได้ที่ดินหรือบ้านมาอย่างไร ได้โดยการซื้อขาย หรืออื่นๆ ที่ไม่ใช่ ให้ หรือรับมรดก กดถัดไป และนี่คือรายละเอียดเอกสารสิทธิ์ และสรุปค่าธรรมเนียมและภาษีอากร ค่าใช้จ่ายที่ระบบคำนวณให้เป็นเพียงค่าใช้จ่ายเบื้องต้น แต่ถ้ามีการซื้อขายจริง จะต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้งนะคะ แอป smartlands สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store มีที่ดินต้องมีแอปนี้ smartlands เพื่อนคู่คิดที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะ